ผมอู่ไพฑูรย์การเกษตรพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็มาสวัสดีกันแต่เช้าๆพี่น้องเด้อนะครับ มื้อนี้นะครับเฮาก็ลงขี้ไก่นะครับ ผมแปลงนี้ถอนไปได้ 30 กว่าตันนะครับ ผมก็ได้เงินเป็นแสนนะครับ แปลงนี้แล้วก็นะครับ ผมก็ลงขี้ไก่นะครับ ผมขี้ไก่เอามาจากสุพรรณบุรีนะครับ พี่น้อง ให้แม่มันง้อยอยู่ขนุนก็ได้โอ้มันแข็งอยู่นะครับ ผมสั่งมาทั้งไอพี่น้องบ้านผมพี่น้องส่วนว่าเป็นญาติกันเบิดแล้วครับ ไอ ประมาณ 4,200 ถุงนะครับ ผมตัวนี้นะครับ เป็นขี้ไก่นะครับ มาจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ใครอยากได้
ครับใครอยากได้ติดต่อมาเลยครับ ผมสำหรับขี้ไก่นะครับ ผม ราคาช่วงนี้กำลังขึ้นนะครับพี่น้องฟ้าวสั่งเลยนะครับ ผมนี่ครับ ถ้าอีกจักน้อยแพงกว่านี้นะครับส่งทั่วประเทศไทยนะครับ ผมนี่ผู้ใดอยากได้สั่งได้เลยนะครับ แต่ราคาก็ตามระยะทางนะครับ ผมอันนี้บอกไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันสิมีค่าขนส่งนำแล้วก็ใกล้ไกลนะครับ ผมตัวนี้เป็นขี้ไก่นะครับ ขี้ไข่หลายอีหลีนะครับเขียวๆเดี๋ยวเปิดให้พี่น้องเขาเบิ่งน้ำถุงหนึ่งสองถุงก็ได้
โยนลงบ่ดำเลย
มันขวางเหรอวะนี่ครับ มันติดถึกโซ่ที่ไอ้
สั่งทางพี่ได้เลย
นี่ครับนั่นแหละถ้าผู้ใดอยากได้นะครับ ผมเบิ่งใน YouTube เลยนะครับ ผมเบอร์โทรถ้าผู้ใดอยากได้เดี๋ยวติดต่อนำผมก็ได้บ่ยากนะครับเดี๋ยวผมสิคุยราคาให้เป็นกันเองที่สุดนะครับ ผมให้พี่น้องเขาได้ขี่ไก่ถึกๆกันนะครับ
ทีเลยบ่
มึงยายเลยมึงยายพี่น้องเขาเบิ่งเลยเพราะว่าเขาถ่ายอยู่แล้ว เออ นี่ครับขี่ไก่มึงจะยายไก่เลยไหมนี่ครับขี่ไก่หลายพี่น้องเด้อนี่ครับเบิ้งขี้ไก่เยอะเลยนะครับ นี่ขี้ไก่เยอะนะครับ ผมนี่ครับ แถวกาฬสินธุ์ร้อยองค์ร้อยเอ็ดนะครับโคลงโคราชนะครับ ผมผู้ใดอยากได้นะครับสร้างได้เลยพี่น้องเด้อนะครับ ผมแห่งคอรอย่างดีครับพี่น้อง แห่งดีนะครับเอาเขียวเขียวมายังส่งดูเนี่ยพี่น้องขี้ไก่ดีๆนะครับเนี่ยส่งตรงถึงนะแปลงไร่นะครับ แต่ว่าต้องหาคนลงเอาเองนะครับด้วยถ้าผู้ใดแยกเอาทีละ100 200ถุงนะครับเพราะว่าเพิ่นบ่มีคนลงนะครับ เพราะว่ากะราคาถูกเป็นกันเองแล้วนะพี่น้องนะครับ ตัวนี้นี่ครับขี้ไก่หลายนะครับ ผมนี่แกบหน่อยนะครับขี้ไก่หลายเหม็นแท้ๆละประเทศนี้นี่ครับนี่ครับ ผมสั่งมานะครับ อันนั้นพวงหนึ่งนะครับเด้อพวงละ2,000ลูกนะครับ อันนี้ก็2,000ลูกนะครับ ตัวนี้ เพราะว่าผมปีนี้ผมจะเฮ็ดประมาณ40กว่าไร่นะครับ ถึง40บ่เกี่ยวของเฮาที่บ่เกี่ยว50ไร่เห็นบ่เกี่ยว50ไร่นะครับ ผมปีนี้
มันจะ3 ล้าน
บ่ยมันหน่อยโพด <laughs> <laughs> นะครับ
โอ้ลูกพี่ก็ไปช่องยูทูบด้วยพี่สยัน
นี่ครับพี่น้องอยากได้นะครับเด้อ สั่งได้เลยนะครับ ราคาผมก็สิพยายามให้มันถูกที่สุดนะครับ แต่ว่าทั้งในทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับเฮาไปไกลไปไกลนะครับ แต่ผมมีคุยให้นะครับสำหรับผู้ใดอยากได้นะครับเด้อ ขี่ไก่ ขี่หลายหลายบ่เขียวขี่ หลายนะครับนี่ มันคือเด้ นี่ครับ เนี่ยพี่น้อง นะครับ ติดต่อมาทางอู่ไพฑูรย์ได้เลยเดี๋ยวผมโทรหาไอ้แล้วนะครับ พี่น้องขี่ไก่หลายๆนะครับถุงใหญ่นะครับ
โอ้ลูกพี่ก็ไปทั่วเลยนะ
ครับ
ก็มีอาใต้ด้วยดำไม้แหละ
นะครับ ขี่ไก่เด้อพี่น้องเด้อนะครับเฝ้าสั่งอีกจะน้อยแพงก็นี่นะครับ ถ้าเขาสั่งซ่าหรือว่าช่วงเขาไอ้ ปลูกมันนะครับ มันราคามันสิแพงนะครับขึ้น มันบ่แม่นน้อยๆนะครับขี่ไก่เดี๋ยวผมที่นะครับติดต่อให้เด้อพี่น้องถ้า FC ผมอยากได้นะครับ บ่ต้องไปเอาไซส์นะครับเดี๋ยวผมติดต่อให้ผมที่พยายามเว้าราคาให้มันพี่น้องได้ถูกที่สุดนะครับตัวนี้ นะครับถูกก็บาท2 บาทมันก็ยังดีกว่าเฮาได้แพงนะครับพี่น้อง อันนี้ฝนกำลังลิ้นนะครับเดี๋ยวที่ดำให้เบิ่งนะครับ 4,000 ถุง2พวงนะครับ พี่น้องเบิ่งเอา นะครับ ลูกหนึ่งพันถุงนะครับผมหรือว่าพันน้อยๆนะครับ เพื่อขาดเพื่อเขินน้ำพี่น้อง
ใช่แค่มา
ครับเพิ่นแถมมาให้อยู่แล้วนะครับ นะครับ
เดี๋ยวหน้าหน่อยเดี๋ยวหน้าหน่อย
เดินหน้าเดินหน้าน้ำ นี่ครับถึงมันเพราะว่าช่วงนี้มันถอนแล้วพี่น้องเด้อ นะครับช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ตัวนี้ ขี้ไก่ดีๆแห่งดีพร้อมพี่น้องเด้อนี่ แห่งดีพร้อมนะครับนี่ผมถือว่านี่ประมาณ300ถุงนะครับ แห่งไส้แห่งงามพี่น้องไส้ได้ทุกปีแห่งดีนะครับขี้ไก่ พวงละพันนะครับ ไปทั่วประเทศด้วยเนาะ ไปทั่วประเทศเลยเนาะ ถุงใหญ่ดีอยู่นะพี่น้องเด้อหนักหนักบ่เขียวจมให้พี่น้องเบิ่งดู
กำลังไหลกำลังไหล
มันหนักกว่าใดดอก ขี่ไก่แห้งนี่
ขี้ไก่แห่งดีพี่น้อง
เปียก นี่นะ
บ่หน่อยเด้อพี่น้องเด้อพันถุง แม่นพวกนั้นสิเบิดบ่ล่ะพวกหนาวนี่ถอยข้างเอาติ <laughs> แล้ว นะครับแถวกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดนะครับเด้อแถวปลาจอกปลาจีนนะครับผมสั่งได้นะพี่น้อง นะครับขี่ไก่แห่งดีดีเขียวโยนเข้ามาได้เขียว โยนเข้ามาจักหน่อย เขย่าเขย่าไอ้บอกแล้วเขย่านั่นเหลือสองถุง เออ มันติด นะครับ1,000 ถุงนะครับบ่มันหน่อยนะครับเด้อนี่
เดี๋ยวยังขึ้นไปโยนเอาเหรียญสองถุงพูดมาพออยู่
ขี่ไก่แห้งนะครับขี่ไก่แห้งขี่ไก่หลายนะครับตัวนี้ เดี๋ยวโยนลงเอาก็ได้ดอก
เอาน้ำลงเลยมันเริ่มต้องกระสอบจะขึ้นมาเอาลง
นะครับเบิ่งทีละคันนะพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดอยากได้นะครับเดี๋ยวติดต่อมาทางเฮาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวสิพยายามบอกราคาให้ได้ถูกที่สุดนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับระยะทางที่เฮาไปนะครับผม เนี่ยตัวนี้ เพราะว่าเพิ่นไปถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมตัวนี้
แม่เราจะน้ำยังไง ย้อนตู้ตรงนี้ได้ป่ะพี่อย่าง
ได้ปะ ตูดได้ไหม
ต้องย้อนนะ
พอมันเลยถนนเด้อ <laughs> ผู้ใดอยากได้เดี๋ยวผมสิ่งเบอร์โทรผมสิไว้เลยนะครับผู้ใดอยากได้นะครับสำหรับขี่ไก่ นะครับ เดี๋ยวที่ลงแม่มันนะครับพี่น้อง ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ อีกได้หลายอยู่ได้หลายอยู่
อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง
พอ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 
เดินหน้าไม่เอาตรงนี้ดีกว่าเอียงแล้ว
มันเอียงมันเอียง
บอกเปลี่ยนมาแล้วพี่ก็ได้
มันไม่ลงมันลง ครับลงยาว
นะครับพี่น้องกำลังทำการนะครับผม เอาลงอีกนะครับ เพราะว่าเป็นแม่กับลูกนะครับ 2,000 ถ้าช่วงนี้นะครับ มันก็เริ่มถอนกันหลายนะครับพระเจ้าก็สั่งขี่ไก่กันหลายพี่น้องเด้อนะครับ ตัวนี้ แห่งขี่ไก่หลายเองดีพี่น้องเด้อมันก็เอามาบำรุง ขี้ดินนะครับในแปลงเกษตรนะครับผมนี่ ขี้ไก่นะครับขี้ไก่ มาจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม เลย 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 แล่น แล่น ขี้ไก่ดีดีพี่น้อง ขี้มันหลายนะ บ่เหมิดดอก เอาลงโลด บอกลาวคมลง เบิ่งยาวๆ กันไปเลยพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ใดนะครับ มีมันสำปะหลังอยากได้ขี้ไก่นะครับผม สั่งได้นะครับ สั่งได้ สั่งได้นะครับ เดี๋ยวสิให้นะครับ หมวดอ้ายลาวไปส่งให้เลยนะครับ ตัวนี้ โอ้ ได้อีกบ่ พอ พอ ราคานั่นคือตามระยะทางนะครับผม ช่วงนี้ขี้ไก่อยู่ประมาณ 23 ไปถึงเกือบ 30 แล้วนะครับผม ขี้ไก่ต่อถุงแต่ต่อพื้นที่นะครับ เหลือพื้นที่ใดอาจจะแพงกว่านี้นะครับ ยกจักหน่อย ครับ
โอเค
ยกเลยบัดนี้
บึ้มเลย บึ้มเลย
สายมันออกแล้ว เออ ยกเลย เออ บอกว่าแต๊บแต๊บแต๊บ แต่มันกุบกุบกุบลง
<laughs>
เออ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว
งั้นไหลก่อนนะครับ กองบักใหญ่เลยพี่น้อง มาที่นี่ 2,000 ลูกนะครับ อยู่เทิงนี่ 2,000 พอดีเลยนะครับ เพิ่นกับเผื่อมาให้อยู่ประมาณจัก 50 ถุงอยู่ครับ เผื่อมันขาดนะครับ
ทางนั้นติดตำลุ ทางนั้นติดตำลุ เออ ลงแล้ว ลงแล้ว ไป หมดแล้ว
นะครับ เดี๋ยวก็จะไปลงลูกนั่นต่อเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับท่านใดอยากได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรผมไว้ให้นะครับ ตามเบอร์โทรแนวยกมันเลยครับ 0613783268 หรืออีกเบอร์หนึ่ง 0981523040 โทรหรือว่าทักเข้ามาในเพจอู่ไพฑูรย์การเกษตรได้เลยนะครับ สำหรับผู้ใดอยากได้ขี้ไก่นะครับ ผมจะพยายามนะครับ ให้ได้ราคาถูกที่สุดนะครับ ขอราคาเขาเจ้าให้กับเจ้นะครับ ตัวนี้ เพราะว่าขี้ไก่มันมาจากสุพรรณบุรีนะครับ ตัวนี้ โอเคพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ